Welcome to the Queen House บอกเลยว่าข้างในสวยมากๆ ถ้าใครมาเมืองกรีนิชอย่าลืมแวะเข้ามาชม Queen House นะ จะได้ประวัติศาสตร์ข้างในจะมีรูปภาพแกลเลอรี่เนี่ย ที่แบบว่า อลังการงานจึ้งอ่ะมูลค่าเยอะมากเป็นล้านๆอ่ะ
Where is the cat?